ไม่ทัน
อ่ามานี่ไหลน้ำเงินนะไหลน้ำเงินนะ
คุณนี่เป็นบุรุษที่สุดลู่จริงๆนะ
อะไรคือสุดลู่ฮะ
อ้าว
ลู่หูลู่ตา
ครับผม
อ๋อ
อ๋อ คนคนนี้นี่ไม่ถ่ายไม่แคปก็ไม่ใช่กูซะแล้ว
หนูหนูหนู ดีดีหนู
เอ๊ะคน
อู้บวกรอเลย ฮะ
ฮะ
เฮีย อย่าสายหน้าน้องอย่าสายหน้า ไม้นี่ถือว่าพี่ขอ เฮ้เฮ้ ปี ยังมาเสมออีกเฮียกูบิ้วขนาดนี้แล้วยังไม่ให้กูอีก เหยียดเนี่ยเรียกดีๆหน่อย มันต้องงี้อีหนู มวนไหล
ได้เวได้เวมองผมที่นี่ได้เวได้เวคุณนักศึกษาได้เวได้เวมีค่าเทอมยังผมอะพร้อมเปย์จอห์นนี่วอลเกอร์ทำผมมาโซเซผมเริ่มขมคอของกินในโอเล่ไอ้ลวงคออ้วกผมว่าผมไม่เท่ถ้าคุณอยากเจอผมมาเจอที่เฮเว่นและน้องมัน ต่อจอกันหน้าไหนเวิร์ดคนเดิม ย้อนน้องมัน เอ็กซ์ไม่ได้เขาของได้ลองก็ยังดี เอ็กซ์มันจะมาจากรังสิตก็ต้องพึ่งดีกรี เอ็กซ์น้องขึ้นสวรรค์แล้วมากินไอติม
เฮ้ยแปดเก้ามา โอ้โห ไหลปิงปองแล้วเนี่ยทางนั้นไหลต่อกัน ปิงปองต่อไหลน้ำเงินไปเลย
สุรศักดิ์ไปเล่นไหลสุรศักดิ์ไหลสุรศักดิ์
ไป อะไรคือไหลสุรศักดิ์ครับ
ไหลไปต่อไง
อ๋อ เขาชื่อสุรศักดิ์ครับ
ใช่ครับ
รู้จักแต่เป็นต่อ
มึงรู้จักมึงรู้จักสุรศักดิ์บ่
ไม่รู้จักฮะ ผมน่าจะเกิดไม่ทัน
มาได้ว่าเกิดไม่ทัน
อ่ามานี่ไหลน้ำเงินนะไหลน้ำเงินนะ
คุณนี่เป็นบุรุษที่สุดลู่จริงๆนะ
อะไรคือสุดลู่ฮะ
อ้าว
ลู่หูลู่ตา
ครับผม
อ๋อ
อ๋อ คนคนนี้นี่ไม่ถ่ายไม่แคปก็ไม่ใช่กูซะแล้ว
หนูหนูหนู ดีดีหนู
เอ๊ะคน
อู้บวกรอเลย ฮะ
ฮะ
เฮีย
ไปห้องน้า
โอ้ย
น้ำเงิน
ป้าโถผู้ใดล่ะ
ไหนไหน
ทำไมถึงมาเรียนสาย ไป
โอ้มานี่สิ
ไปน้ำเงินไปน้ำเงิน
โอ้โดย
เออรู้จักหน่อย
หน้าอวบขึ้นนะด้าหน้าอวบขึ้นนะรู้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
รู้ได้ไงฮะ
ก็ดูรูปนี่เนี่ยอวบนมเริ่มเลยตอนนี้นะ
เบอร์เริ่มเบอร์เริ่ม
เดี๋ยวไม้นี้ไม่ไม่ไม่ไม้นี้ย้ายเลยไม้นี้ย้ายเลยถ้าไม่เข้านะ
เอาน้ำเงินนะน้ำเงินนะโอ้ย้ายเถอะ
เอาเหอะย้ายเลยย้ายเลยย้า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 ย
เออ ไม่ต้องรอย้ายเลย
ต้องรอ
ไปห้อง C กันบ้าง C ไหนดีเรา C เก้า C สาม
ซีกับโบ๊ทไป
ซอยสามมา
ซีกับโบ๊ทไป
เฮ้ยซอยไหนดีลุง
ซอยแปด
ซอยแปด
ซอยแปดดีสุดแล้วตอนนี้
นี่วะ นี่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 ซอยแปดโอ้ยจะหมดแล้วนะนี่
โอ้โหแต่อีซอยแปดนี่บอกเลยว่าหน้าซอยที่สุดแล้วไปแดงฮะถ้าทันนะ
น่าซอยที่สุดแล้ว บี แปด บี แปด
อ่ะคาดคะเนไปก่อนปิงปองฮะซอยแปดนั่นไงเห็นไหม
กล่องไหลวะ
มา อยู่ได้ฮะเล่นในห้องนี้อยู่ได้ฮะ ไม้นี้ตัดน้ำเงินไปต่อเลยครับผมไหลเลยฮะ
น้ำเงินตัดไป player ครับ ลุย
โอ้โหเต็มคาราเบลอีกแล้วฮะหวย
ถูกอีกแล้วเหรอ
ครับ ใช่ของผมเข้าสองหางเลย
โอ้โห เฮ้ยเกินไป
ทำไมมันเข้าดีจัง
ตรงที่ไหนฮะ
ครูหวังรวยหวยคี หวยดีหวยดังต้องที่นี่เลยนะจ๊ะ
โอ้โห สวย
ดูดิแม่ง
ไปไหลต่อนะ ไปแดงเลยครับไปแดง อัดเลยไม้นี้เต็มเครื่อง เย้ โอ้ โดนไม้หนักอีกแล้ว โอ้ลืมปักลืมปักลืมปักเซ็กซี่ ซี ศูนย์แปดอ๋อโอเคโอเค ไม้นี้นะครับเพื่อนๆ อะไรวะ เมื่อกี้ผมก็จะไหลแล้วไพ่มันขึ้นช้าแล้วเนี่ย ซี ศูนย์แปด โอ้ไหนมันตัดแล้วเนี่ย ไพ่มันไม่ขึ้นมันอ่ะรอรอรอไม้หนึ่งครับรอไม้หนึ่ง รอไม้หนึ่งครับรอไม้หนึ่งรอก่อนรอก่อน ไพ่มันขึ้นช้าไพ่มันขึ้นช้า
รอนะฮะพี่ณัฐพงษ์วงคำเหลานะฮะไปน้ำเงินเลยครับไป
ไปน้ำเงินสวย player เลย
รอก่อนฮะรอก่อนรอก่อนใจเย็นๆครับ ณัฐพงษ์วงศ์คำเหลา
ผีสวย
สวยจัดไม้นี้ก็ไหลต่อไปน้ำเงินเลยแล้วกันนะฮะ
อัดเลยอัดเลย player นะฮะ อัดขึ้นน้ำเงินเลย สวย
ไปกันต่อเลยกันนะครับนะฮะไปน้ำเงินเลย
อ่าลุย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 มังกร player
หมายนี้บอกเลยว่าถ้าใครพลาดการทบการเท ถือว่าปาดน้ำตาออกจากแก้มไม่ทันแน่นอน หมายนี้ไปเลยแล้วกันนะฮะ player ร้อยเปอร์เซ็นต์
จัดไปครับ
ครับ
อัฐกรสวัสดีครับผม มาครับมา
ไม่ต้องถามว่าเทหรือเปล่า อยู่ที่ใจของคุณ ไม้นี้เท all in ได้เลย
ไม่ไง
ลุยกันต่อเลยแล้วกันนะฮะ ไม้ต่อไปตัดกันไปทิศแดงนะครับ
ตัดแดงครับตัดแดง
เลยแล้วกันนะฮะ ไม้นี้บอกเลยใครเทใครทบใจถึงก็บอกเลยว่ารวยก่อนแน่นอน
อ่าลุยก่อนแน่นอน
ไม่รวยก็
รวยไปเลย
มีแค่สองอย่างให้ท่านเลือกนะรวยกับอวยนะครับผม
<laughs> รวยกับรวย
แต่ไม้นี้มั่นใจว่ะ
มานี้ โอ้โหเชี่ยเต็มเครื่อง
โอ้ยเหี้ย ไปตัดต่อตัดต่อตัดตัดตัดจะตัดทั้งทีตัดให้สุด โอ้
ไปแดง
ไหลว่ะ
ตัดแดงเลยตัดแดงเลย
จัดหนักจัดเต็มเลย
แดง ตัดแดงเลยเปิดสุดท้ายออกแดง วันนี้ไพ่เล่นยากมากผมว่ามันเป็นช่วงๆเฉยๆนะเดี๋ยวรอดูในช่วงสามทุ่มขึ้นมานะครับอาจจะง่ายขึ้นละเหมือนเมื่อวานนะครับช่วงสองทุ่มถึงสี่ทุ่มเนี่ยโอ้โหบวกตลอดนะแต่พอหลังสี่ทุ่มไปไพ่เริ่มยากขึ้น
ไม่ได้ยากครับเราคิดเยอะครับบางที
นี่ไง นี่ไง
คนก็ได้ว่าว่าข้อยนั้นมันบ่ดี
สวย
I'm so sorry
ตัดคมคม
เคยได้จำยอมรับเมื่อก่อนคนนั้นเป็น
เปลี่ยนห้องครับเปลี่ยนห้องมา สี่ศูนย์หก ครับ สี่ศูนย์หก เซ็กซี่ สี่ศูนย์หกครับรอหนึ่งไม้ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนทาง YouTube มันจะ delay นะครับ YouTube จะ delay ห้าถึงสิบ วินะครับถ้าอยากตามแบบไม่ delay ต้องมาดูที่ทาง Discord กับ Telegram มันจะเสถียรกว่า real time กว่านะครับ ไพ่มันจะออกพร้อมกันหมดเลยถ้าเพื่อนๆดูทาง YouTube มันอาจจะช้ากว่าพวกเรานะ รอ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 มาหนึ่งรอมาหนึ่ง อ่ามานี้มันน่าจะไหลปิงปองนะครับมาถ้าไหลปิงปองเราไปกันที่แดงเลย อียัดแดงยัดแดง เอ้ย มันมาสองต่อหนึ่งเมื่อกี้มันไหลปิงปองอยู่เลย ถ้าอ่าสองต่อหนึ่งถูกแล้วไปแดงเลย banker banker สวย ไปนี้ไปกันต่อฮะอัดแดงไปเลย อัดแดงไปเลยอัดแดงไปเลยครับสองตัดหนึ่ง สองตัดหนึ่งนะสองตัดหนึ่งนะ โอเคห้าสิบลุยใหม่จัดไปน้อง มานี้บวกรอเลยบวกรอเลย บวกรอเลยบวกรอเลย ฮะ โอ้ยเหี้ยตาดสัตว์เอ้ย โอ้ยขอโทษทีมันไหลปิงปองครับไม้นี้ ไม้นี้ไปแดงฮะทบมาคืนทบมาคืนบังเกอร์ โอ้สองต่อหนึ่งเมื่อกี้แม่งตัด โอ้โห มีอะไรตัดอีกละ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม้นี้นะครับ โอ้ยมันตัดไวเกินเรา ลากขึ้นน้ำเงินไป player ไป ไป player ไป player ผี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  เออ ไม่เกินสามไม่เกินสามแต่ขอสวนเขาให้หน่อยขึ้นน้ำเงินละกันไป player น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินจัดเต็ม ไม่รวยก็ครวยไปเลย เอาเงินมานี่ อย่าสายหน้าน้องอย่าสายหน้า ไม่ถือว่าพี่ขอ เฮ้เฮ้ ปี ยังมาเสมออีกเหี้ยกูบิ้วขนาดนี้แล้วยังไม่ให้กูอีก อ่ะไม่เป็นไรครับไม้นี้เราขึ้นกันที่น้ำเงินเลยแล้วกันย้ำที่เดิมไป ที่เดิมที่เดิม player ที่เดิม player หรือที่เดิม potato อือหือ ไม่มาไม่มา ไม่มาไม่เป็นไร อ่ะถ้าอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆไม้นี้ไปกันที่ สามสองหนึ่งนะครับ pattern เดิมไปแดงครับ แดงไปแดงไปแดงไป เหยียดเย่เรียกดีๆหน่อยเออ มันต้องงี้อีหนู มวนไหล ไปกันต่อครับสามสองหนึ่ง pattern เดิมไม้นี้ พี่ขอนะสาว เออ อัดน้ำเงินไป ไม้นี้พี่ขอนะสาว โอ้โหเฮีย แม่งเอ้ย ไปแดงครับไปแดง ตัดขึ้นแดงเลยแล้วกันไป Banker ตัดขึ้นแดงครับตัดขึ้นแดง เหี้ยเอ้ย